สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลัง รอ เลขนะฮะที่มีความชื่นชอบนะครับในการ อยากที่จะได้ ความปัง วันนี้ครับผมอยู่ที่อุทยานพระฤาษีนารอด อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ อยู่ที่อุทยานหรือที่รู้จักพ่อพลวิชาดีบ้านทองเนียมครับ วันนี้นะฮะผมมี สิ่งดีๆที่ทุกคนรอคอย สิบหก กันยายนนี้ครับผม แล้วแต่ดวงใครดวงมัน ถ้าทุกท่านมีดวงมีลาภ ขอให้ทุกคนโชคดีครับกับเลขที่ทุกคน รอคอย พร้อมไหมครับ พร้อมไหมจ๊ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมนี่คือประทัดที่ผมจุดที่ อุทยานพระฤาษีนารอดนะครับผม นะฮะขอให้ปังขอให้เฮง ไม่ต้องไปเยอะเอาแค่พอ กรุบกริบกรุบกริบขอทุกคนปลดหนี้ มีโชคครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ